Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
พบกับเรื่องราวที่คุณอาจจะหาไม่เจอ แต่เราเจอใน File Not Found Podcast สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ File Not Found Podcast นะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมแฮมทัชพลนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ซีซั่น2อย่างเป็นทางการนะครับ จะเห็นว่าวันนี้เราไม่ได้มาเจอกันวันศุกร์เหมือนทุกครั้งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ File Not Found ครับย้ายมาอยู่วันอังคารแล้วนะครับ แล้วก็ Mission Pluto ของเราเนี่ยตอนนี้มีรายการใหม่ๆแบบเต็มทั้งอาทิตย์เลยนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ยังไงติดตามได้ทางแฟนเพจของ Mission to Pluto นะครับ รับรองว่าแต่ละรายการเนี่ยสุดยอดมากๆนะครับสำหรับ File Not Found ในซีซั่น2ของเราเนี่ย เรียกว่าจะมากันแบบเข้มข้นมากกว่าเดิมครับแต่ก็ยังคงเป็นเรื่องแปลกเรื่องประหลาดเรื่องน่ารู้แหละครับแล้วก็จะมีความโหดมากขึ้นนะครับมีความ dark มากขึ้นนิดนึงนะครับเรียกว่าผมจะพาคุณดำดิ่งไปดูจิตใจมนุษย์ครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเรามีอะไรซ่อนอยู่ในใจนะครับซึ่งในใจมนุษย์เนี่ยมันมีทั้งด้านมืดแล้วก็ด้านสว่างนะครับเราหัดที่จะเรียนรู้ทั้งสองด้านผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์นะครับยิ่งใครเนี่ยที่เป็นแฟนของ Open Case ที่ผมเคยอัดกับน้องนนท์ตอนนี้ผมจะนำเรื่องราวแล้วก็ธีมรายการเนี่ยของ Open Case เนี่ยเข้ามาในรายการหลักของ File Not Found เลยรับรองว่าสะใจขาโหดแน่นอนนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะว่าแบบโอ้ยฟัง File Not Found แล้วจะจิตตกนอนฝันร้ายอะไรอย่างนี้เพราะว่าสไตล์การเล่ายังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าแบบ File Not Found แหละก็คือจะเล่าให้มีความสนุกนะครับเพลินๆฟังเพลินๆแล้วก็จะมีแง่คิดตอนท้ายให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยมันมาเป็นเกราะป้องกันตัวเราเองในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตได้อย่างไรนะครับสำหรับ episode แรกของซีซั่น2หรือว่า episode ที่24นี่นะครับเราก็เรียกว่าเราเดินทางกันมาไกลพอสมควรเนาะ24 ตอนละผมก็จะขอเล่าเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางของเด็กกลุ่มหนึ่งละกันครับต้องบอกก่อนว่าถ้าทุกคนนึกถึงหน้าร้อนเนี่ยในวัยเด็กเรานึกถึงอะไรครับบางคนก็น้ำแข็งใสใช่ไหมบางคนก็นึกถึงชายหาดนะครับส่วนผมเนี่ยก็จะนึกถึงการนอนอยู่บ้านนะครับดูทีวีอยู่บ้านเพราะว่าเมืองไทยมันก็อากาศค่อนข้างร้อนนะถ้าเรานึกถึงหน้าร้อนการอยู่บ้านแบบเปิดแอร์เย็นๆก็ค่อนข้างฟินละนะครับแต่สำหรับประเทศอื่นครับหลายๆประเทศแม้แต่ในเอเชียเองเนี่ยเขาก็โหยหาแสงอาทิตย์มากๆเลยนะครับเรียกว่าหน้าร้อนเนี่ยก็เป็นสวรรค์ในการที่จะทำกิจกรรมประเภท outdoor ต่างๆนะครับ และเรื่องที่ผมจะมาเล่าในวันนี้นะครับเกิดที่ประเทศเกาหลีครับซึ่งแน่นอนว่าในหน้าร้อนหรือ ในช่วงที่มีอากาศแบบมีแดดดีๆเนี่ยเด็กๆก็จะไปทำกิจกรรม outdoor กันนะครับเช่นเดินขึ้นเขาเดินขึ้นเข้าป่าไปผจญภัยตามประสาเด็กนะครับเรื่องราวนี้ครับต้องย้อนกลับไปวันที่26มีนาคมนะครับปี1991เลยทีเดียวที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ตอนนั้นก็ไม่ใช่เรียกว่ายังไม่ได้เป็นซัมเมอร์ยังไม่ได้เป็นฤดูร้อนแต่ว่าอยู่ในฤดูใบไม้ผลิละนะครับแล้วก็ประกอบกับวันนั้นเนี่ยเป็นวันหยุดประจำชาติของเกาหลีใต้นะครับแสงแดดก็เรียกว่าแจ่มใสเลยเหมาะแก่การออกไปเที่ยวเล่นของเด็กๆนะครับวันนั้นในกลุ่มเด็กครับมีทั้งหมด6คนนะครับโดยเด็กทั้งหมดเนี่ยก็อายุอยู่ประมาณ9ขวบถึง13ขวบก็ยังเป็นเด็กชายทั้งนั้นเลยนะครับโดย6คนนี้ก็ได้แก่คุณเด็กชายอูชอนวอนนะครับโจโฮยอนคิมยองกิวปาร์คชานอินคิมจองซิกนะครับแล้วก็สุดท้ายคือเด็กชายแต่ยองคิมนะครับทั้ง6คนเนี่ยก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนประถมศึกษาซองซองนะครับซึ่งทุกคนก็อยู่ในละแวกบ้านเดียวกันนะครับก็ออกมาเล่นด้วยกันตามภาษาเด็กก็จับกลุ่มเล่นอะไรแถวนั้นนะครับต่อมาเนี่ยเด็กชายแต่ยองคิมนะครับก็กลับบ้านไปทานอาหารเช้านะครับเพื่อนๆอีก5คนก็ยังเล่นกันอยู่แถวๆนั้นจนกระทั่งเพื่อนบ้านเนี่ยก็เริ่มบ่นว่าโอ้ยทำไมเล่นกันเสียงดังจังเนี่ยมันเจี๊ยวจ้าวมันหนวกหูนะครับเด็กๆทั้ง5คนนั้นก็เลยเกิดไอเดียบอกว่าเฮ้ย เล่นแถวนั้นมันโดนชาวบ้านด่าเราไป หาอะไรทำกันที่ภูเขากันดีกว่าไหมนะครับเด็กๆก็เลยเกิดไอเดียว่างั้นเดี๋ยวเราไปหาไข่กบเดี๋ยวไปจับกบกันที่ภูเขาวอยองนะครับซึ่งอยู่แถวๆนั้นเลยนะครับเด็กๆทั้ง5คนก็ไปเตรียมกระป๋องครับไปเตรียมไม้เท้า เรียกว่าอุปกรณ์ในการผจญภัยต่างๆนะครับเตรียมมาให้เสร็จสรรพ เด็กชายแต่ยองคิมนะครับที่กลับไปกินข้าวเมื่อกี้นะครับก็ตามมาสมทบครับแต่พอดีคุณแม่เขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่ให้ไปไหนไกลวันนี้ให้อยู่แถวๆนี้นะครับเด็กชายแต่ยองคิมครับก็เลยตัดสินใจว่างั้นเขาไม่ไปอย่างไม่ได้ไปกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ยืนส่งเพื่อนแบบหน้าเศร้าๆก็เสียดายนะครับไม่ได้ไปกับเพื่อนทั้ง5คนนะครับ พอดีวันนั้นครับเป็นวันเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับทำให้หน่วยงานข้าราชการหน่วยงานต่างๆรวมถึงโรงเรียนเนี่ยก็ปิดทำการหมดเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าในปี 1991 ยุคนั้นเนี่ย เราเกาหลีใต้เองก็ยังไม่ได้มีเทคโนโลยีแบบพวกคอมพิวเตอร์ iPad วิดีโอเกมอะไรพวกนั้นดังนั้นเด็กๆเนี่ยเขาก็ชอบออกไปเล่นผจญภัยนอกบ้านเนี่ยครับตามสวนสาธารณะบ้างตามภูเขาบ้างซึ่งเขตที่เด็กๆอยู่กันเนี่ยก็คือเขตแทกูนะครับซึ่งเด็กๆก็ อยู่ในเขตนั้นดังนั้นสถานที่มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับแถมแทกูเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะสภาพแวดล้อมรายล้อมไปด้วยภูเขาคือภูเขาเยอะเลยนะครับโดยหนึ่งในภูเขาที่เด็กๆนิยมไปเที่ยวกันก็คือภูเขาวอยองที่ว่านี่แหละเพราะว่าเป็นภูเขาที่มันก็ไม่ได้สูงมากไม่ได้ขรุขระมากคือ เรียกว่าไม่ได้อันตรายครับเด็กๆก็สามารถที่จะไปเที่ยวเล่นได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยในภูเขาวอยองเนี่ยก็ยังเต็มไปด้วยป่าสนที่ค่อนข้างขึ้นหนาทึบนะครับทำให้แดดเนี่ยมันไม่ได้แบบเหมือนแผดเผาลงมาที่ตัวเด็กเกินไปก็สามารถที่จะวิ่งเล่นตามเงาไม้ได้นะครับดังนั้นเด็กทั้ง5คนที่เหลือครับก็เลยตัดสินใจไปผจญภัยไปจับกบกันที่ภูเขาวอยองนะครับเพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลบ้านด้วยแล้วก็เป็นสถานที่ที่เขาไปเล่นกันประจำนะครับเส้นทางที่เขาเดินทางไปครับมันก็จะมีความคดเคี้ยวเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับอันตรายหรือน่ากลัวอะไรนะครับ ก่อนที่จะขึ้นภูเขาไปครับพวกเขาก็วางแผนนะครับแล้วก็นัดคุยนัดแนะกันอย่างสนุกสนานเลยว่าพวกเขาคิดว่ามันต้องเป็นการผจญภัยเล็กๆของพวกเขาที่แบบแม่งต้องสนุกมากๆแน่ๆเลยนะครับซึ่งพวกเขาตั้งใจว่าเดี๋ยวเล่นจนตั้งแต่เนี่ยตอนเช้าเนี่ยแล้วเดี๋ยวตอนเย็นๆค่อยกลับบ้านละกันนะครับ แต่แล้วครับหลังจากนั้นเด็กทั้ง5คนขึ้นภูเขาไป และไม่ได้กลับบ้านอีกเลยครับ กลุ่มเด็กทั้ง5ครับขาดการติดต่อและหายไปอย่างไร้ร่องรอยนะครับคดีนี้เรียกว่าโด่งดังมากๆในประเทศเกาหลีใต้นะครับจนกระทั่งประธานาธิบดีในตอนนั้นนะครับที่ชื่อว่าโรแตกวูเนี่ย ได้ออกคำสั่งนะครับให้ตำรวจแล้วก็กองกำลังค้นหากว่า 300,000 คนนะครับพยายามค้นหาเด็กทั้ง5คนในภูเขานะครับก็เรียกว่าไปหมดเลยครับตั้งแต่ภูเขาที่เกิดเหตุนะครับแม่น้ำที่อยู่ข้างๆอ่างเก็บน้ำเรียกว่าทุกจุดทุกตารางเมตรนะครับถูกค้นหาซ้ำแล้วซ้ำอีกครับ หลังจากนั้นครับเริ่มกระจายออกนอกพื้นที่ครับตั้งแต่สถานีรถบัส สถานีรถไฟนะครับละแวกอื่นๆตามหากันให้ทั่วครับ การหายตัวของเด็กทั้ง5คนนี่เรียกว่าสร้างความสะเทือนขวัญเลยนะครับให้กับคนในประเทศเกาหลีใต้เป็นอย่างมากนะครับมีบริษัทนะครับแล้วก็กลุ่มคนเนี่ยเริ่มลงขันกันละนะครับระดมเงินได้กว่า42ล้านวอนถ้าตีเป็นเงินไทยก็ล้านกว่าบาทนะครับบอกว่าอ่ะใครเจอเด็กทั้ง5คนเนี่ยให้เป็นเงินรางวัลไปเลยนะครับในจุดต่างๆทั่วประเทศเกาหลีใต้ตอนนั้นมีแต่เด็กภาพเด็ก5คนนี้ครับแปะเต็มทั่วเมืองไปหมดครับมีใบปลิวภาพของเด็กกลุ่มนี้ครับถูกแจกจ่ายไปกว่า8ล้านใบเลยนะครับก็เรียกว่า ทุกคนให้ความสนใจทั้งประเทศให้ความสนใจในการตามหาเด็กทั้ง5คนนี้นะครับหรือแม้แต่ในจอโทรทัศน์ครับบัตรโทรศัพท์ก็มีนะครับคือหันไปทางไหนเนี่ยเจอแต่หน้าของเด็ก5คนนี้นะครับเผื่อว่าถ้าเกิดมีใครพบเห็นเนี่ยจะได้แจ้งเข้ามา แน่นอนว่าคนที่ทุกข์ใจที่สุด เสียใจที่สุดคงหนีไม่พ้นพ่อแม่ของเด็กน้อยเหล่านั้นนะครับ พ่อแม่ของเด็กน้อยนะครับยอมที่จะทิ้งงานตัวเองเลยนะครับเพื่อออกตามหา ลูกของตัวเองนะครับทั่วญี่ปุ่นเลยนะครับโดยตลอดเวลาที่ค้นหาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้รับเบาะแสมากว่า500ครั้งนะครับแต่ว่าทั้งหมดก็เป็นเพียงข้อมูลที่ไม่ได้เป็นประโยชน์แก่การค้นหาสักเท่าไหร่นะครับ เวลาล่วงเลยไปครับแต่ไม่มีใครค้นพบเด็กทั้ง5คนเลยนะครับแม้ว่า ก็เรียกว่าล่องลอยครับก็ยังไม่เห็นเลยนะครับว่าเด็ก5คนนี้เหมือนอยู่ๆหายไปนะครับมันราวกับว่าอยู่ๆน้องๆทั้ง5คนเนี่ย ขึ้นไปบนภูเขาแล้วอยู่ๆหายวับไปกับตาเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ทิ้งร่องรอยอะไรเลยนะครับ เรื่องราวของเด็กทั้ง5คนที่หายตัวไปเนี่ยเรียกว่าโด่งดังแล้วก็ได้รับการขนานนามว่า Frog Boy นะครับหรือว่าเด็กกบหรือเด็กจับกบประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างลึกลับเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่สามารถอธิบายว่าเฮ้ยเกิดอะไรกับน้องๆนะครับทำไมพวกเขาถึงหายไปดื้อๆได้นะครับ ในปีถัดมาครับมีการสร้างภาพยนตร์เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ชื่อเรื่องก็คือ Fox Boys เลยนะครับโดยภาพยนตร์เนี่ยพยายามจะมองโลกในแง่บวกครับมองโลกในแง่ดีว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กเหล่านี้เขาออกไปผจญภัยครับในที่ที่นึงซึ่งตอนจบเนี่ยก็ happy ending นะเดี๋ยวพวกเขาก็จะกลับบ้านมาแบบปกตินี่แหละไม่มีอะไรนะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันดูแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับมันดูแทบจะไม่มีความหวังเลยที่เราจะ ได้เห็นน้องๆกลับมานะครับแม้ว่าหลายฝ่ายพยายามที่จะค้นหาตัวเด็กจนปี 2001 ก็เรียกว่า10 ปีจากที่เกิด วันที่เกิดเหตุนะครับแต่ว่าก็ยังคว้าน้ำเหลวครับยังไม่เจออะไรเลยนะครับมีคนให้ทฤษฎีมากมายครับเกี่ยวกับเคสของเด็กทั้ง5ที่หายตัวไปนะครับมีตั้งแต่เอ๊ะพวกเขาถูกลักพาตัวโดยรัฐบาลเกาหลีเหนือหรือเปล่านะครับอย่างที่เรารู้กันว่าเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ก็ไม่ได้ถูกกันอาจจะโดนเกาหลีเหนือลักพาตัวไป หรือเริ่มออกไปถึงโดนมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไปเลยก็มีนะครับหรือบางคนคิดแปลกไปอีกทางนึงเลยครับเขาบอกว่าพ่อแม่หรือผู้ปกครองเด็กนั่นแหละอาจจะฆ่าลูกตัวเองแล้วศพไปซ่อนไม่ให้ใครพบนะครับก็มีทฤษฎีมากมายนะครับแต่ก็มันยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับว่าเอ๊ะเด็กๆเนี่ยอยู่ๆหายไปได้ยังไงต้อง5คนนะครับมันก็เป็นที่ถกเถียงมากมายในสังคมนะครับก็มีหลายๆคนพูดแตกต่างกันไปคิดแตกต่างกันไป แต่แล้วครับ ในที่สุดครับ11ปีผ่านไปจากวันที่เกิดเหตุครับความจริงปรากฏในวันที่26กันยาปี 2002 นะครับ เจ้าหน้าที่ได้รับข้อมูลจากผู้ชายคนหนึ่งครับที่เขาเดินไปที่ภูเขา วอยองนี่แหละแล้วเขาพบรองเท้าครับกับเสื้อผ้าของเด็กกลุ่มหนึ่งอยู่ที่ใต้ต้นโอ๊กครับ ก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ก็ทำการขุดดินบริเวณนั้นขึ้นมา สิ่งที่เจ้าหน้าที่ ได้พบนะครับก็คือซากของเด็ก5คนครับถูกฝังอยู่ในดินไม่ไกลจากจุดที่เขาหายตัวไปนะครับ ที่เจ็บปวดมากคือจุดที่เจอเนี่ยมัน ห่างจากบ้านน้องๆไม่เกิน2กิโลด้วยซ้ำคือมันใกล้มากนะครับสภาพของเด็กทั้ง5เนี่ยเรียกว่าถูกเบียดเสียดอยู่ถูกฝังอยู่ด้วยกันนะครับโดยหลุมที่ฝังก็ไม่ได้ลึกอะไรมากนะครับสภาพศพก็ลักษณะคล้ายๆกอดกันอยู่ก่อนเสียชีวิตนะครับตอนแรกเนี่ยตำรวจเขาสันนิษฐานว่าเด็กอาจจะหนาวนะครับเพราะว่า ช่วงที่ไปเนี่ยจริงๆมันก็เป็น เริ่มเข้าฤดูหนาวแล้วแล้วก็มีฝนตกเป็นระยะดังนั้นคือเด็กอาจจะหนาวแล้วก็ลงไปกอดกันเพื่อความอบอุ่นก่อนเสียชีวิตแต่ว่ามันดูไม่มีน้ำหนักเลยนะครับเพราะว่าจุดนี้พ่อแม่เด็กเองก็สงสัยว่าจุดที่หายไปเนี่ยจุดที่เด็กโดนฝังนี่มันห่างจากบ้านแบบใกล้มากอย่างที่บอกไม่ถึง2กิโลทำไมเด็กกลุ่มนี้ถึงถ้าหนาวก็กลับบ้านไปสิทำไมถึงต้องมานอนกอดกันและสภาพศพคือถอดเสื้อผ้าด้วยนะครับมันยิ่งดูแปลกไปหมดนะครับที่สำคัญครับเป็นจุดที่ผมสงสัยเหมือนกันอย่างที่บอกว่าเราระดมคนกว่า 300,000 คนในการช่วยตามหาแต่ไม่น่าเชื่อว่า10ปีไม่มีใครเจอเลย มันไม่เจอได้ยังไงนะครับอยู่ๆแบบผ่านไปตั้งนานกว่าจะไปเจอหลักฐานแล้วก็ไปขุดพบศพได้นะครับ ดังนั้นครับก็มีการส่งไปตรวจหลักฐานทางนิติวิทยานะครับซึ่งเห็นชัดว่าเด็กทั้งหมดถูกฆาตกรรมครับ เพราะว่ากะโหลกศีรษะของเด็ก3คนนะครับ3ใน5นั่นนะเรียกว่าแตกร้าวจากการถูกกระแทกด้วยของแข็งนะครับเข้าไปที่ศีรษะอย่างรุนแรงนะครับและหนึ่งในอาวุธที่คนร้ายใช้เนี่ย ผมว่าโหดมากเลยเขาใช้ไขควงครับในการตีหัวน้องนะครับแล้วก็เด็กอีก2คนครับมีร่องรอยของกระสุนที่คาดว่าเป็นปืนลูกซองนะครับ ซึ่งหมายความว่าเด็กทั้ง5คนนี้ถูกฆาตกรรมแล้วก็อำพรางศพนะครับ น่าเสียดายที่เจ้าหน้าที่ไม่มีข้อมูลอะไรที่สืบไปถึงคนร้ายได้เลยนะครับ เด็กทั้งหมดไม่ได้ถูกทำร้ายทางเพศแต่อย่างใดนะครับก็คือเด็กทั้งหมดถูกสังหารแล้วก็ถูกนำมาฝังไว้แล้วก็ปล่อยไว้หลายปีโดยที่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าไม่มีใครพบเห็นเลยนะครับ หลังจากพบศพเด็กทั้ง5นะครับข่าวนี้ก็กลับมาดังอีกครั้งเพราะมันห่างไปค่อนข้างนานเหมือนกันเนาะ10 ปี10 ปี11 ปีอย่างที่ผมบอกตอนนี้ก็มีข่าวลือมากมายครับหลากหลายทิศเลยว่าตกลงแล้วเด็กทั้ง5เนี่ยถูกใครสังหารกันแน่มีทฤษฎีหนึ่งครับเขาบอกว่าอาจจะเป็นนักล่าสัตว์หรือเปล่าที่แบบอาจจะยิงเด็กเพราะว่าคิดว่าเป็นสัตว์อาจจะมองไวๆคิดว่าเป็นสัตว์ก็เผลอยิงไปนะครับแล้วก็อาจจะพลาดไปยิงคนนึงที่เหลือก็เลยแบบต้องเหมือนถูกฆ่าปิดปากนะครับอันนี้เป็นทฤษฎีหนึ่ง อีกทฤษฎีหนึ่งครับเขาเชื่อว่าฆาตกรอาจจะทำงานอยู่ในโรงฆ่าสัตว์นะครับเพราะว่าสภาพศพเนี่ย มันถูกฆาตกรรมด้วยเครื่องมือบางอย่างนะครับที่ใช้ในโรงฆ่าสัตว์โดยเฉพาะนะครับและอีกทฤษฎีหนึ่งครับซึ่ง คนเชื่อกันมากที่สุดเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นฆาตกรที่เป็นคนโรคจิตหรือมีสภาพจิตใจย่ำแย่อาจจะโดนรังแกจากโรงเรียนหรือว่ามีปมด้อยอะไรในวัยเด็กนะครับแล้วก็สุดท้ายมาเจอเด็กทั้ง5ก็เลยมาระบายความเลวร้ายของ ประสบการณ์ตัวเองกับน้องๆทั้ง5คนนะครับเพราะว่าจากสภาพศพเนี่ยต้องเห็นว่าฆาตกรมีการวางแผนแล้วก็มีเวลาพอที่จะออกจากภูเขากลับไปเอาอุปกรณ์ แล้วก็กลับมาฆ่าน้องๆทั้ง5คนได้นะครับ สิ่งที่บ่งบอกได้ว่าฆาตกรคนนี้โรคจิตเนี่ยเพราะว่าเด็กเนี่ยถูกฆ่าค่อนข้าง โหดร้ายทารุณนะครับอย่างที่แจ้งไปว่าถูกตีซ้ำๆด้วยไขควงซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับรวมถึงคนที่โดนปืนลูกซองยิงก็เรียกว่ากะโหลกศีรษะเนี่ยแตกกระจุยเลยนะครับจากความแรงของกระสุนนะครับ อย่างไรก็ดีครับคนที่เสียใจที่สุดผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคงไม่พ้นพ่อแม่ของเด็กนะครับเมื่อเขาได้ทราบว่า ศพของลูกๆเนี่ยถูกค้นพบก็เรียกว่าหัวใจพ่อแม่นี่แตกสลายนะครับเพราะว่าหลังจากคดีนี้ เด็ก ที่เด็กหายไปนะครับพวกเขายังทำใจไม่ได้นะครับแล้วก็เขาก็ยังหวังตลอดครับว่าเด็กๆคงไปออกผจญภัยแล้ววันนึงจะกลับมาเหมือนที่เขาดูในหนังนะครับมีข้อมูลบอกว่า พวกพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับยังทำความสะอาดห้องนอนลูกของตัวเองนะครับเหมือนเดิมทุกวันเลยเข้าไปทำความสะอาดปูเตียงอะไรเรียบร้อยเพื่อหวังว่าสักวันนึงเด็กๆกลับมาจะได้ใช้มันอีกครั้ง ฟังมาถึงตรงนี้เศร้ามากๆเลยนะครับมัน นอกจากการเสียลูกแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นการทำลายความหวังที่เขามีอยู่อย่างหมดสิ้นเลยนะครับ วันที่ 25 มีนาครับปี 2004 ก็มีการนำร่างเด็กทั้ง 5 คนกลับสู่บ้านนะครับมาทำพิธีกรรมในสถานที่ที่พวกเขาเสียชีวิตนะครับโดยกะโหลกของเด็กทั้งหมดนะครับถูกบริจาคให้กับห้องปฏิบัติการนะครับ การวิจัยทางกฎหมายของมหาวิทยาลัยนะครับ แม้ว่าคดีนี้ค่อนข้างสะเทือนขวัญคนเกาหลีนะครับมากๆนะครับและตำรวจเองก็ประกาศกร้าวเลยนะครับว่าจะนำตัวฆาตกรสุดเลวร้ายคนนี้มาลงโทษต่อหน้าประชาชนให้ได้ แต่ไม่น่าเชื่อครับจนถึงบัดนี้ก็ยังไม่มีใครทราบนะครับว่าฆาตกรตัวจริงเนี่ยเป็นใครนะครับแล้วทำไมเด็กทั้ง5ต้องถูกกระทำอย่างรุนแรงแบบนี้นะครับ น่าเสียดายว่าในปี 2006 ที่ผ่านมาครับคดีฆาตกรรมเด็กทั้ง5ก็หมดอายุความนะครับโดยที่ ไม่มีผู้ต้องสงสัยแม้แต่รายเดียวเลยครับไม่มีใครต้องสงสัยเลยมันไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับคดีนี้กลายเป็นคดีปริศนาครับที่ไม่มีวันคลี่คลายได้เรียกว่าเป็นคดีประวัติศาสตร์ในเกาหลีใต้ตลอดกาลนะครับ ก็เรียกว่าเป็นคดีที่น่าเศร้ามากๆนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมบอกไปมันไม่ใช่การสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันเป็นการสูญเสียความหวังอะไรทั้งหมดในชีวิตเลยทีเดียวเพราะว่าความเชื่อที่เขาคาดหวังมาตลอดว่าลูกต้องอยู่ลูกยังอยู่ลูกยังกลับมาเนี่ยมันพังทลายหลังจากที่ได้ทราบความจริงนะครับ ก่อนที่เราจะหดหู่กันไปนะครับย้อนกลับมาดูที่ตัวเราวันนี้ว่าเราได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้บ้างนะครับผมเชื่อว่าการที่เราแบบโอ้โหกักขังตัวเองไม่ไปไหนเลยคิดว่าอยู่บ้านปลอดภัยที่สุดเนี่ยมันก็ดูเป็นไม่ใช่จะเป็นทางออกที่ดีซะทีเดียวนะครับในการดูแลตัวเองเนี่ยอย่างแรกเลยเราต้องพยายามเขาเรียกว่าอะไรหลีกเลี่ยงจุดเสี่ยงนะครับจุดที่มันลับตาคนเนี่ยก็ไม่ควรไปเมื่อเราไม่จำเป็นนะครับหรือถ้าจำเป็นการไปด้วยคนกลุ่มมากๆก็ จะช่วยเซฟมากกว่านะครับหรือว่าการไปตอนที่มันยังไม่ได้แบบพบค่ำมากนะครับเพราะว่าบางทีเราไปเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะไปเจออะไรกับใครบ้างดังนั้นการป้องกันตัวเองก็ดีที่สุดนะครับหรือการไปในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยหรือเข้าป่าไปเนี่ยบางคนชอบผจญภัยในป่าเนี่ยก็ควรที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่ไว้นะครับก็ดีเหมือนกันนะครับในมุมของผู้ปกครองครับถ้ามีบุตรหลานเนี่ยก็ต้องดูแลเขาอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าวันวันหนึ่งเขาจะเจอใครบ้างการสอนให้เขารู้จักป้องกันตัวเองครับเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่ควรจะสอนให้เขารู้จักที่จะป้องกันตัวเองนะครับซึ่งมันน่าจะเป็นภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับแทนที่เราจะเข้าไปช่วยปกป้องทุกครั้งสอนให้เขารู้จักที่จะหลีกเลี่ยงจากอันตรายก็เป็นทางออกที่ดีนะครับ ทิ้งท้ายครับผมมีข้อมูลกรณีเด็กหายของมูลนิธิกระจกเงามาฝากครับซึ่งเป็นข้อมูลที่ อยากให้ทุกคนฟังไว้นะครับเพราะว่าหลายๆข้อเนี่ยเราไม่ทราบเลยแล้วก็ มันน่าจะเป็นประโยชน์ได้มากๆเลยนะครับเขาบอกกรณีเด็กหายครับข้อ1เลยเนี่ยให้แจ้งโรงพักในท้องที่ที่เด็กหายไปนะครับต้องไม่ใช่ว่าแบบบ้านเราอยู่ที่นึงเด็กหายที่นึงไปกลับไปแจ้งโรงพักที่บ้านเราไม่ใช่อันนี้ให้แจ้งโรงพักในท้องที่ที่เด็กหายนะครับข้อ2คือแจ้งความประสงค์กับตำรวจว่า เด็กหายให้ช่วยตามหาไม่ใช่การลงบันทึกไว้เฉยๆนะครับเพราะว่าตำรวจบางท่านก็อาจจะมีแค่ลงบันทึกประจำวันไว้อันนี้ให้แจ้งเลยว่าต้องการให้ช่วยเหลือนะครับข้อ3สำคัญมากๆครับอันนี้หลายๆคนไม่ทราบเขาบอกว่า ตำรวจเนี่ยไม่มีสิทธิ์บอกว่าหายไปไม่ถึง24ชั่วโมงแล้วยังไม่ออกตามหา นะครับจริงๆแล้วถ้ากรณีเด็กหายเนี่ยครอบครัวสามารถอ้างหนังสือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลขที่ 0001/051 นะครับที่บอกว่าตำรวจต้องรับแจ้งความคนหายทันทีไม่มีเงื่อนไขด้านเวลาอันนี้สำคัญมากนะครับถ้ามีใครเจอเคสแบบนี้แจ้งความได้เลยนะครับตำรวจต้องปฏิบัติงานเลยไม่มีการรอ24ชั่วโมงนะครับข้อ4คือเล่ารายละเอียดที่เกี่ยวข้องนะครับเหตุสงสัยทั้งหมดให้ตำรวจฟังนะครับข้อ5หลายๆคนอาจจะสับสนครับ ตำรวจที่รับแจ้งความเนี่ยเขาเรียกว่าพนักงานสอบสวนครับส่วนตำรวจที่ออกไปสืบค้นหาน้องๆเนี่ยตามหาเด็กเนี่ยเขาเรียกว่าฝ่ายสืบสวนนะครับดังนั้นก็เลยมาที่ข้อ6ว่าหากแจ้งความกับพนักงานสอบสวนแล้วเนี่ยครอบครัวจะต้องไปพบกับฝ่ายสืบสวนเพื่อลงพื้นที่ติดตามนะครับถ้าเกิดเราได้แค่ใบแจ้งความกลับบ้านโดยคุยแค่กับพนักงานสอบสวนธรรมดาเนี่ยยังไม่ได้มีการคุยกับฝ่ายสืบสวนเนี่ยอย่ายอมนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนปฏิบัติงานคือฝ่ายสืบสวนดังนั้นต้องเจอเขาให้ได้นะครับ การดู กล้องวงจรปิดต่างๆนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองควรไปดูกับตำรวจครับเพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยจะรู้รูปพรรณสันฐานของเด็กได้ดีที่สุดนะครับข้อ8เขาบอกว่าอย่าลืมขอยศ ชื่อแล้วก็เบอร์มือถือของตำรวจที่รับแจ้งความแล้วก็ฝ่ายสืบสวนไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเราจะต้องใช้ในการเขาเรียกว่าอะไรติดต่อประสานงานตลอดเวลากับตำรวจเหล่านั้นนะครับข้อ9หากไม่ได้รับความสะดวกนะครับเขาบอกว่าให้เราขอพบผู้กำกับหรือหัวหน้าสถานีตำรวจนั้นได้เลยทันทีนะครับถ้าเป็นกรณีนี้และข้อสุดท้ายครับเขาบอกว่าสามารถขอคำปรึกษาเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริหารจัดการคนหายและศพนิรนามนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเบอร์โทร1599ศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงานะครับก็เป็นเกร็ดความรู้ไว้ละกันแต่ผมขออวยพรให้ใครทุกๆคนนะครับไม่ต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ เรียกว่าอะไรดูแลบุตรหลานแล้วก็ตัวเองอย่างใกล้ชิดนะครับก็อยากจะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้นะครับมาเป็นเรียกว่าเป็นข้อคิดแล้วก็เป็นเกราะป้องกันตัวเราเองทั้งในปัจจุบันและในอนาคตนะครับไม่ให้ใช้ชีวิตอย่างประมาทละกันเนาะก็หวังว่าอย่าฟังเพื่อความหดหู่แต่ว่าฟังเพื่อเป็นประโยชน์กับเราด้วยนะครับตอนนี้ File Not Found นะครับก็อย่างที่แจ้งไปนะครับเรามาออกอากาศทุกวันอังคารแล้วนะครับทางช่อง Mission to Pluto เหมือนเดิมนะครับช่องทางเราก็หลากหลายเหมือนเดิมครับ YouTube Spotify SoundCloud Podbean Apple Podcast นะครับแล้วก็เรามีแฟนเพจนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปไลค์ยังไม่ได้เข้าไปอ่านอย่าลืมนะครับในนั้นมีคอนเทนต์มากมายมีคอนเทนต์ที่ผมเขียนด้วยนะลองไปหาอ่านดูนะครับชื่นชอบก็มาเจอกันได้แบบนี้ทุกๆวันอังคารยังไงฝาก File Not Found ในซีซั่น2ด้วยแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
พบกับเรื่องราวที่คุณอาจจะหาไม่เจอแต่เราเจอใน File Not Found Podcast